ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dr. Jing PODCAST PODCAST ที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่พบเจอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์ จิตวิทยา และการพัฒนาตัวเอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Dr. Jing PODCAST นะคะ ในวันนี้นะคะ หมอก็จะมาสรุปสารคดี Babies ใน Netflix นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ 2 แล้วนะคะ เป็นตอนเกี่ยวกับอาหารแรกค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนแรกที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักก็สามารถหาฟังได้ใน Podbean หรือว่าใน YouTube ได้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะจะพูดถึงน้ำนมแม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารแรกของทารก แล้วก็นักวิจัยคนแรกเนี่ยได้เกริ่นว่าเธอคิดว่าน้ำนมแม่นั้นเป็นอาหารที่พิเศษมาก เพราะว่าน้ำนมแม่นั้นสร้างเฉพาะเพื่อทารกคนที่เพิ่งเกิดออกมาเลย หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า individualized นะคะ แปลว่าสำหรับคนนั้นเฉพาะเจาะจงสำหรับคนนั้นนะคะ นักวิจัยคนนี้ก็เลยอยากรู้ว่าน้ำนมแม่นั้นมันต่างกันไหมในแง่ที่ว่าถ้าสมมุติว่าแม่อยู่คนละประเทศจะผลิตส่วนผสมในน้ำนมที่ต่างกันหรือเปล่า หรือว่าถ้ามีลูกสาวหรือมีลูกชายจะมีผลต่อการผลิตน้ำนมหรือไม่นะคะ เมื่อได้ศึกษาก็พบว่าอัตราส่วนแคลเซียมต่อฟอสเฟตนะคะ ในน้ำนมของแม่ที่มีลูกสาวนั้นมากกว่าน้ำนมของแม่ที่มีลูกชาย นั่นก็เป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงจะเข้าสู่วัยรุ่นเร็วกว่าผู้ชายนะคะ แล้วนอกจากศึกษาในคนแล้วนะคะ เธอยังได้ศึกษาในวัวด้วยนะคะ เธอไปศึกษาวัวกว่าล้านตัวเนี่ย ก็พบว่าถ้าวัวเนี่ยมีลูกผู้หญิงนะคะ หรือมีลูกเพศหญิง แม่วัวจะมีปริมาณน้ำนมมากกว่าแม่วัวที่มีลูกเพศชายนะคะ ถึงแม้ว่าแม่วัวเนี่ยจะมีลูกตัวที่2ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังผลิตน้ำนมมากอยู่นะคะ แสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ำนมที่ผลิตนั้นส่งผลต่อการตั้งครรภ์ครั้งถัดไปด้วยค่ะ แล้วก็ในสำหรับแขกคนที่2สำหรับ episode นี้นะคะ เป็นคุณหมอเด็กนะคะ ดร.ไมเคิล จอร์จิฟนะคะ เขาได้พูดถึงเรื่องการเจริญเติบโตของทารก หรือภาษาอังกฤษคือ growth นะคะ growth คือการเจริญเติบโต ซึ่งไม่ได้ดูที่น้ำหนักเพียงอย่างเดียวนะคะ น้ำหนักก็คือ weight เนาะ แต่ว่ายังดูความยาวด้วยนะคะ ทำไมในทารกถึงใช้คำว่าความยาวไม่ได้เรียกว่าส่วนสูงนะคะ เพราะว่าทารกเนี่ยยังยืนไม่ได้นะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังต้องดูเส้นรอบวงของศีรษะด้วยนะคะ ซึ่งเส้นรอบวงของศีรษะเนี่ยสามารถบอกได้หลายอย่างว่าเด็กคนนี้ขนาดสมองหรือว่าขนาดศีรษะเนี่ยโตไปพร้อมๆกับตัวของเขาหรือเปล่านะคะ โดยทั้ง3อย่างเนี่ยจะต้องสอดคล้องแล้วก็โตตามสัดส่วนควบคู่กันไปนะคะ แล้วนอกจากน้ำนมแม่เนี่ยเขายังได้พูดถึง solid food หรือว่าอาหารของทารกที่นอกจากน้ำนมแม่ เช่น พวกแครอทบด เนื้อบด ตับบดนะคะ ซึ่งมักจะให้ทารกหลังจากที่อายุ 4-6 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็อาหารเหล่านี้มักจะมีแร่ธาตุ เช่น ธาตุเหล็ก สังกะสี ทองแดงนะคะ ที่สำคัญต่อการพัฒนาสมอง โดยเขาบอกว่าตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย จะมีการเก็บสะสมธาตุเหล็กไว้นะคะ แล้วก็เมื่อทารกคลอดออกมา ทารกเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กที่สามารถใช้ได้ถึง 4 เดือน ยกเว้นว่าถ้าแม่เป็นคนสูบบุหรี่ หรือว่าแม่เป็นโรคเบาหวาน หรือมีปัญหาเรื่องความดันเนี่ย การเก็บธาตุเหล็กก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณแม่ที่ไม่ได้มีโรคประจำตัว หรือว่าไม่ได้สูบบุหรี่นะคะ นอกจากนี้เรายังทราบกันว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาขาดธาตุเหล็กนั้นมักจะมีปัญหาเรื่องความจำ แล้วในทารกที่พูดไม่ได้ล่ะเราจะทดสอบยังไงนะคะ คุณหมอคนนี้ก็เลยทดลองติดเครื่องวัดคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า EEG หรือ Electroencephalogram นะคะ แล้วก็ให้ทารกเนี่ยฟังเสียงคุณแม่ของตัวเอง แล้วก็ให้ฟังเสียงผู้หญิงแปลกหน้าด้วยนะคะ หมอพอฟังแล้วหมอก็รู้สึกว่าโหเขาแบบเก่งมากๆเลยที่สามารถคิดเครื่องทดลองนี้มาได้ว่าเราจะวัดความจำหรือว่าวัดความสามารถของสมองในทารกได้ยังไง เพราะว่าทารกพูดไม่ได้เนาะ แล้วก็พอวัดแล้วเนี่ยปรากฏว่าทารกที่ขาดธาตุเหล็กนะคะ จะแยกเสียงของแม่กับเสียงคนแปลกหน้าไม่ได้ นี่ฟังถึงตรงนี้แล้วก็ เราเห็นได้เลยว่าถ้าทารกที่ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ ก็มีผลต่อสมองเหมือนกันถึงแม้ว่าเขาจะพูดไม่ได้นะคะ ในโลกนี้ก็ยังมีหลายล้านคนนะคะ ที่ขาดธาตุเหล็กข้างต้นที่กล่าวมา แล้วก็ขาดแร่ธาตุอื่นๆด้วยนะคะ คุณหมอคนนี้ก็กล่าวปิดด้วยความตื่นเต้นว่า ถ้าสมมุติว่าเราสามารถแก้ปัญหาการขาดแร่ธาตุในเด็กได้นะคะ เราอาจจะสามารถเพิ่ม IQ ให้มนุษยชาติหรือว่าประชากรทั้งโลกได้ถึง 10 จุดเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องแล้วแต่นโยบายของแต่ละประเทศด้วย แล้วก็แล้วแต่ว่าคุณแม่แต่ละประเทศนั้นมีความรู้เกี่ยวกับนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถให้อาหารกับเด็กๆได้ครบถ้วนมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้จริงๆไม่ได้หายากเลย แต่ว่าอยู่ในเนื้อสัตว์ผักบางชนิด แล้วก็ถ้าเราให้ทารกเนี่ยกินอาหารหลากหลายก็จะสามารถป้องกันการขาดแร่ธาตุได้ค่ะ ต่อมาเป็นนักวิจัยคนสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าซูซานลินช์นะคะ เธอเนี่ยเป็นนักชีววิทยาที่ตั้งข้อสังเกตว่าพออายุเด็ก 6 เดือนขึ้นไปเนี่ย เด็กก็จะเริ่มใช้มือหยิบจับสิ่งของ แล้วก็มักจะชอบเอาของเข้าปากตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีลูกหรือว่ามีน้องหรือว่าอยู่รอบๆเด็กที่อายุประมาณนี้จะเห็นว่าเขาเนี่ยชอบเอาของเข้าปากนะคะ ซึ่งของเหล่านี้จะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่นะคะ แล้วนอกจากนี้ก็มีงานวิจัยที่ระบุว่าบ้านที่เลี้ยงสุนัขหรือแมว เด็กเนี่ยมีโอกาสเกิดโรคหอบหืดน้อยกว่าบ้านที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ทีมวิจัยของเธอเนี่ยก็เลยไปดูดฝุ่นจากหลายๆบ้านมาแล้วก็ศึกษา ปรากฏว่าบ้านที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีเชื้อจุลินทรีย์น้อยกว่านะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าเชื้อจุลินทรีย์ตัวไหนล่ะที่เป็นตัวป้องกันหอบหืดนะคะ ทางทีมเนี่ยก็เลยไปศึกษาอุจจาระของเด็ก 1 เดือนนะคะ เด็กที่อายุ 1 เดือนทั้งหมด 130 คนนะคะ แล้วก็ติดตามว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยเขาเป็นยังไง มีโรคหอบหืด มีโรคภูมิแพ้อะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็สรุปได้ว่าเชื้อจุลินทรีย์ในอุจจาระของเด็กที่พบเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดภูมิแพ้ แล้วก็เกิดโรคหอบหืดในอนาคตที่น้อยกว่านะคะ แปลว่าถ้าเกิดว่าเด็กได้รับการ expose หรือว่าได้รับการเจอเชื้อจุลินทรีย์อยู่เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีโอกาสเกิดโรคภูมิแพ้ แล้วก็หอบหืดได้น้อยกว่านะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่างานวิจัยยังค่อนข้างใหม่นะคะ แล้วก็เลยไม่สามารถให้คำแนะนำได้ว่าเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนนะที่ป้องกัน แล้วจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องมีสัตว์เลี้ยง เพราะว่าคุณแม่คุณพ่อบางคนเนี่ยก็อาจจะกังวลเรื่องความสะอาดได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาสรุปว่าสภาวะแวดล้อมที่สะอาดเกินไปนั้นอาจจะไม่ได้ป้องกันโรคเสมอไปค่ะ ก็ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ หมอขอสรุปสั้นๆว่าน้ำนมของแม่นั้นเฉพาะเจาะจงกับลูกคนนั้นนะคะ แล้วก็เมื่อทารกเริ่มทานอาหารนะคะ ก็ควรที่จะเลือก ทานอาหารหลากหลายชนิดเพื่อที่จะได้ให้แร่ธาตุครบถ้วนนะคะ แล้วก็การที่ทารกได้สัมผัสกับเชื้อจุลินทรีย์บ้างนั้น อาจจะป้องกันโรคหอบหืด แล้วก็โรคภูมิแพ้ได้ในอนาคตค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคะ จากสารคดี Netflix นะคะ หมอต้องขอบอกก่อนว่าหมอไม่ได้อ่านงานวิจัยต้นฉบับนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนมาว่ามันเป็นงานวิจัยไหนบ้าง เพราะฉะนั้นหมออาจจะไม่ได้วิเคราะห์ในเบื้องลึกนะคะ แล้วก็ในพอดแคสต์นี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้แนะเรื่องอาหารหรือว่าการรักษานะคะ สำหรับการรักษาส่วนบุคคลเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย